ไปโซ่ปะละโลกบางหน้าดับขันหาปล่อยว่างเพิ่นว่าความตายดีแค้นก็สุบาทยางตื่นเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังหมายความมาจังไหนว่าตีพี่น้องคือมื้อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องได้สร้างก่อว่าทำบุญเด้อแม่เด้อชาปนกิจไปเรียบร้อยนั่นคือบุญแรกบัดนี้เพิ่นว่าชาปนานั้นแปลกันอีหยังแน่ชาปนานั้นแปลกันว่าตัดขาดหรือว่าตกว่าลวงโอ้ยเสียสิ้น รักสวนสน กิจจะแปลไปพุ่นเรียกว่ากิจกระทำเพื่อแยกสับล้มสับดอกตังกันนอปันไว้ชาปนาแปลว่าให้กิจจะแปลไปนำไว้เหตุการณ์ตกล่วงรวมละในหัวขอสนน้ำสามารถไผขาดพุ่มแล้วจอยบ่มีโอว่าหอมไปบทวิภาคนันใดดอกตั้งต่อย่อสับเด้อแม่เด้อเมื่อหามผีไปถึงเขตกองฟ้อนแล้ววนเวียนล้อมกองฟ้อนสามรอบเวียนข้างซ้ายปงทิศตะเวนตกยกขึ้นตองกองฟ้อนสามรอบอันนี้เป็นเหตุให้ตายเกิดวนเวียนวัตวันทั้งสามดอกเปียบเปียงปุนแจ้งคือหนึ่งกำเต็งให้เกิดกำบีบคำกำตัดร้อนกำสนับสนุนดอกมูคุณนอกำแกงข้อสองนั้นกิเลสาคือกิเลสกิเลสมีพันหาตัณหามีรอยแปดจัดเข้าใส่หมวดดีไว้มันเกี่ยว ว่าเกี่ยวกรรม พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอ้ยวิบากกายานั้นคือวิบากทนถูกท่านว่าสังขารเอาดอกเราวนเว้นล้อมย่ำเอาลมตองกองก้อนสามรอบเพี้ยนข้างซ้ายย้นผ่าขามสามเถื่อแล้วจังเอามือหับนี่ก็เป็นเหตุให้ตายเกิดวนเวียนวัตวันตั้งสามดอกเปียบเปียงปุนแจ้งคือหนึ่งกำเต็งให้เกิดกำบีบคำกันตัดร้อนกำสนับสนุนดอกโมคุณนอกำแกงข้อสองนั้นกิเลสาคือกิเลสกิเลสมีพันหาตัณหามีรอยแปดจัดเข้าใส่หมวดดีไว้วันเกี่ยว ว่าเกี่ยว กรรม นี่ล่ะพ่อจะได้แล้วเพิ่นจะได้เอิ้นว่าเป็นบุญเด้อแม่เด้อสารทุนสินทรัพย์แจกท่านเจ้าการค้าวังอนากตาผลผลบุญเจ้าชาติไม่แม่ยาเอ๋ยถือตำหลักอานาไม่เจตนาแน่แนวมโนน้อมจังว่าท่านแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธเด้อแม่เจ้าภาพพ่อเจ้าภาพเด้อแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธเพื่อทำบุญอุทิศฝากธรณีเจ้าเอาผลบุญไปให้ผู้เล่าตายเจ้าไม่ยางจังได้ว่าจิตตังอาวิเสวิสจิตอันนี้คือสิท่านหาพ่อผมมาเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ได้ยินเจ้าภาพเพิ่นว่าเดี๋ยวช่วงห้าหกทุ่มสิมีการดองดวงวิญญาณแต่อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติในเพิ่นสะก่อนเนาะคุณแม่เนาะนี่ล่ะวิบากกายานั้นคือวิบากทนทุกข์เด้อแม่เด้อในมาบลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วจังสี่หมายความว่าจังไหนคุณพ่อคุณแม่สร้างนำทำบุญอันนี้ก็ท่านหาอีพ่อของเฮาให้ได้กลับขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อแม่เด้อผู้เอาต้มไก่มาให้ก็ได้นะคะทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาทุกๆท่านนะคะ นี่ล่ะผู้ที่ทำบาปนั้นเพิ่นเขียนใส่หนังมาให้รักษาศีลธรรมว่าต่อไปว่าเด้อเจ้าให้ไปแม่ให้ลูกติ จ้าสาธุขอบ นามสกุลกับอีพอพมมาอันนี้ท่านหาพอพมมาอีแม่อย่างนี้นามสกุลเกตชาติคือกันติแม่ แม่ใดแม่เนี่ย พี่น้องสาสีเหลี่ยมอีแม่ชื่อว่าจังได โตอีแม่จันว่าแม่นคิดซื้อเจ้าของบ่ออกเอออันนี้ถือว่าทีมเจ้าภาพน้ำกันเด้อนามสกุลเดียวกันกับพอพมมาพนานี่ละ จ้าให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันเนาะประมาณหกทุ่มจังมากินมาท่านหาเด้อคุณแม่เด้อเงินทองในส่วนที่ญาติพี่น้องมากินมาท่านหาอีพอพมมากสิยกยอดใส่มืออื่นนะคะเพื่อถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นเงินสื่อที่เสือทางช่วงนั้นเป็นพิธีการทางการเจ้าภาพของเฮาเนาะไอ้เนาะโอ้โอ้โอ้ เอาว่าท่านจบดี ก็เทศโดนแต่ปฏิวัติล่ะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ทำบาปนั้นเพิ่นเขียนใส่หลังมาให้รักษาศีลธรรมว่าต่อไปว่าเด้อเจ้าเด้อว่าเป็นคนเฒ่าผิว พันกายันยอนแม่ยาเอ๋ยนอนกะบ่อิ่มตานากะทำบ่ได้แล้วแต่ปลาแขวกะล้นขู่แม่นบ่ยาเฒ่าเว้าพื้นของแข็งนี่ตำอยู่จับจับนั่นแม่นยำได้แม่นแกงคุ้นกับบักหมากนี่ล่ะย่ำที่เฒ่ากะอ้นเขาเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นมาสังกันเฮาดอกเราวนเวียนล้อมในเมื่อสังขารนี้เวียนตายแล้วเวียนเกิดยกก็ใส่บาทนี่โอ้ยมันเกี่ยว ว่าเกี่ยวกรรม ผู้ที่ทำบาปนั้นเพิ่นเขียนใส่หนังมาให้รักษาศีลธรรมว่าต่อไปว่าเด้อเจ้าเออว่าเป็นคนเฒ่าผิวพรรณกายันยอนละนอนกะบ่อิ่มตาหนากะทำบ่ได้แล้วแต่ปลาแขวกะล้นคูยาสมอกมันมอยตั้งอยู่ว่าในศีลเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อยาสมอกมันมอยตั้งอยู่ว่าในศีลให้เจ้ากินในตำยาละไหลว่าของเก่าฟังคำสอนของเจ้าองค์พุทโธ เพิ่นสี่สอง จางศีลปองเกิละกันเมื่อป่า บอลาวิมานกันเมื่อป่า ปองอาวิมานบรือยายโอ้ยไอ้น้อโอ้ยน้อ โอ้ย นะโอ้ยละนา สาธุอนุโมทนาสาธุบุญกับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาในมื้อนี้เนาะแม่เนาะรอบนี้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกจ้ากรอบหนึ่งเป็นเกียรติในสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยกองบุญกองกระกุศลของคุณพ่อพมมาอะบัดนี้ญาติมันมิตรมันมีพร้อมพบตบมือกันคณะเจ้าภาพจ้างหมอลองหมอลำมาเสพสองฉลองงานเอิ้นว่าเป็นมหรสพสมโภชตลอดงานทราบว่าเป็นการนั่นว่าเป็นประโยชน์อาจารย์นักดนตรีเอากองเหยียบไปไปได้ลาสีบรึงตึงตังทักทายญาติพี่น้องในรูปแบบหมอลำกรอนประยุกต์กันละกันอย่าติงแห้งเด้ออย่าอย่าติงแห้งเด้อบ่แม่นหยังได้คันกวางสุดขึ้นนี่ต้นมะพร้าวก็สิ ปิวแห้งก็เก่าได้ขันเสียงกองดังขึ้นเนี่ย ป้า มาเมื่อนี้มยุรี ดาวกระจายพร้อมโดยคุณธนาหน่อยแสนเรือชามาพ่อพี่ปน้องมื่อนี้บ่มีแนวใดฝากพ่อฝากแม่นอกจากเสียงลองเสียงล่ำตอบบุญเต้นคุณเขาคุณนามคณะเจ้าภาพของเข้ามื่อนี้เด้อจ้าเด้อ รับสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีผู้ปยานลูกปยานผัวเป็นจะได้มาไปยุเกถนนทักเน็ตสวัสดีนะคุณพ่อเด้อปะได้เนี่ยลูกขึ้นละของก็เลี้ยวเห็น เสลปาลีอยู่ทางใดมาแม่ป้า ปาดแม่ยาก่อยไปเปลี่ยนเสียมากไม่ขอกระจับว่าได้ ขอบพระคุณคุณแม่ขาวนะคะคุณพ่อปอสินน้ำเด้อขอบคุณหลายๆกันละกันค่ะ เอาถ่ายรูปป่ะแม่ถ่ายรูปป่ะถ่ายเอาเนี่ย มาเป็นสิถ่ายรูปครอบครัวที่สนาม มาเอามาถ่ายรูปสักก่อน เนี่ยจะสั่นตัว
จังสลักคันว่าลูกไผ่ปล่อยแล้วบ่อยากใกล้รวดพ่อปูกระได
ลาบ่บ่เป็นแต่อยากเข้ากล้องมาได้หรอกยืนโดนบ่ได้อยากอายปะนะ เอาละฮะนี่สวัสดีกับแม่ละพี่น้องพวกพี่น้องพวกพี่น้องป่ายารุ่งตาพวกพี่น้องกับป่ายารุ่งตาผู้รันเดิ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 นละเดินละเดินที่มาฟังแล้วมาทำสูงลูกว่าโชคดีเนาะจะได้มาเห็นหน้าละพระราสตากะเสด็จมาหัวมาบนหัวผัวเด้อแม่นจังพอจังพอเด้อแม่นพบกันละหารายาเด้อแม่นโทสละทกโทสละคอยอยู่สบายสุขเป็นจังใดอีขันสัตว์แท้สัตว์บ่มีโลกาเดือกอารมณ์สบายละเดโถต้องสนทำหัวหัวปีดีบ่ทำหัวหัวปีดีบ่พ่อพ่อแม่พี่น้องสบายบ่พอลูกฟุ้งพ่อหากะเป็นพ่อไม้พ่อพ่อไม้ไม่เมียมาเลี้ยงตาพ่อไม้ไม่เมียไม่ย่างตาปันเดเดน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 เดละเดเดนอสิดาผู้ของมาโสดกินนางรถเดอเป็นห้างไม้ห้างไม้พ่อไตที่ปล่อยโบสะเลียงลูกรอยสบายโบอยู่ดีให้ที่นี่สิมีครูหรือยังไงที่นี่สิมีครูหรือยังหนังเนื้อแม่ไปแถวเลี้ยงลายเรื่องลายสักกระป๋องทงเท่าว่าจะได้คนเจ้าสบายดีบ่ตัวยังผ่านได้นอติดแต่งรับสู่รับสว่างกินแรงโมปูหรือเด้อพี่ใส่มัวแต่ยงว่าแต่ยงกลมสูงหัวอกว่าท่านโตก็เป็นลงใจแม่ละลงใจก็ยังได้ยศไปเขาไปทางหน้าหาแม่ละแบบไป อาหน้าหาแม่ละแบบไปจะจังสัตว์บอกกะล็อกเอาว่าดูอีกกับท่านเน้อเป็นผู้รู้พวกผู้รู้มีเกียรติสาดีดาท่านอาจารย์ก็เป็นคนครูคุณครูโมกุลในพ่อพ่อพร้อมพร้อมตามมาทำงานมันแกละเนัดว่ามาราแม่นเลือนละขึ้นเลือกตะเบกันเลือนละอีกำนมาราแม่นพวกเพื่อนพวกพวกเพื่อนเป็นสุดทั้งหลายยันสบายดีแต่สบายชนดีโลดฟุ้งคนต่อชรากันเท่าแก่ฟุ้งโหน่าชรากันเท่าแก่เป็นจังใดเฮขันคุณพ่อเป็นจังใดเฮขันคุณแม่ขันละคุณแม่กันละไม่เรียกหมดแม่บอลนอนเตอบัจใจอีกับเด็กกระเด้อแม่นในนั้นเด็กในนั้นเด็กในนั้นเด็กในนั้นคือผู้ใหญ่นาโคตรรับเบิดแล้วตีเด็กน้อยบางหันคือฟอนอยู่ อีกกับเด็กกระเด้อแม่นในนั้นเด็กน้อยนั้นคือผู้ใหญ่นาโคตรวัดเดอเมียสเดนเออีฟเออีละบ่โอโยไรนะสมัยซาเสือไม่เด็กไปอยู่ขอบพระคุณเด้อจากคุณแม่ขอบคุณนะคะ เออบ่ได้ขอเพลงหรอกเนาะฟังน้ำเพิ่นนี่ละเนาะ อีกกับเด็กกระเด้อแม่นในนั้นเด็กน้อยนั้นคือผู้ใหญ่นาโคตรวัดเดอเมียละสเดนเออีฟเออีละบ่โอโยไรน้ำสมัยซาเสือไม่เด็กไปอยู่อีกกับท่าเด้อแม่นคุณดูมาตยมสีหารู้จ้าอยู่สบายนั่งนั่งเหลวกันแล้วเป็นไส้ลายไส้ลายอาสมิตตาบานเรียนหางานนั่นละเป็นหาเงินหาเงินจะก็เดละหาสัวก็ดูพร้อมเขาอารุบาละเกนอาลอะโนบาละเด้อเป็นพม่าพร้อมพระพร้อมจำไว้สู่คนจำท่านไว้ผู้ซื้อมยุรีจำท่านไว้ผู้ซื้อมยุรีและบริปันแต่กระแตพ่อฟังใดเอาไปรังหน้าสารข้างฉันเมียข้างหน้าบอระบือฉันเมียข้างหน้าบระบือฉันเมียบัดมาเลยเลยไปแม่ไปเว ชา มยุรี ดาวกระจายพี่น้องหัวจักสื่อเสียงเรียงน้ำกันดีนะคะมาเมื่อนี้ถือว่าเป็นลูกเป็นเต่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในกระถางกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องชาวบ้านซ้ำแหดพี่น้องชาวตำบลบ้านย่างคือเก่าเด้อแม่เด้อเขาอำเภอร่ำไปมาตั้งแต่อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปี เดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบสี่คือเก่าละ เออผู้ใดสิอยากเอาเนาะแม่เนาะอะถือว่ามาเมื่อนี้ถือเป็นลูกในบาทเป็นบาทในกระถางพี่น้องผู้จักสื่อเสียงเรียงน้ำกะดีมยุรี ดาวกระจาย ลูกศิษย์ลูกหาลูกสาวหลาของคุณพ่อวีรศักดิ์กันแข็งมาบานย่างสมัยตะกี้ก็ถือว่ามาน้ำพอเนาะแม่เนาะสมัยแต่น้อยๆนี่หิวกระเป๋าให้พ่อวีรศักดิ์ต่อไปต่อมาเพิ่นก็เลยได้จ้าง